สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเม้าส์มันส์คันปากนะคะ อยู่กับนี่เลยกระชายขาวตาบีจีนะคะดูแลสุขภาพของคุณให้แข็งแรงด้วยกระชายขาวตาบีจีนะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะเพิ่มภูมินะคะฆ่าเชื้อไวรัสนะคะวิตามินซีสูง สกัดแล้วก็ดูดซึมได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่ทิ้งสารตกค้าง ราคากระปุกละนะคะ ราคากระปุกละ สองร้อยเก้าสิบ ซื้อ ห้ากระปุกตัดไปเลขกลมๆเหลือเพียง หนึ่งพัน บาทถ้วน สนใจสั่งซื้อได้เลย ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก นั่นเองคุณผู้ชมค่ะนะคะ มากันที่ข่าวข่าวนี้เขาบอกโปรโมทละครแบบใดนะคะ เสื้อหายเลยนางเอกรีบแตะเบรกเหรอ นะคะ เป็นภาพโปรโมทนะคะเซตใหม่ของละครขวัญฤทัยเนี่ยขอภาพขึ้นเลยนะคะทำเอาสาวน้อยสาวใหญ่กรี๊ดกันละนาวเลยทีเดียวนะคะ เมื่อนะผู้กำกับฝีมือเฉียบอย่างป้าแจ๋วยุทธนาลอพันธ์ไพบูลย์เนี่ยนะคะ อ๋อเหรอ ขอเอาใจสาวๆนะคะ ได้การนะเขาบอกว่าปล่อยภาพน้องหนุ่มไมกี้ อ๋อเหรอฮะ อืมแต่ไม่ใช่คนไทยนี่ พระเอกเรื่องนี้แบบถอดเสื้อนะคะ อวดหุ่นฟิตนะคะเอออวดหุ่นฟิตนะคะ เรียกเสียงกรี๊ดนะคะ แฮชแท็กดวงใจเทวพรหมแฮชแท็กขวัญฤทัยฉันขายของขายลูกฉันผิดไหมนะคะ อยากดูแบบเคลื่อนไหวนะคะ ก็ อี พี หนึ่ง วันที่ สิบสอง เมษายนนี้นะคะ ก็รออยู่นะ เออนะคะเขาบอกว่า นี่เข้ามาแตะเบรกเราดูกันนะคะงานนี้เล่นเอานะคะ นางเอกอย่างสาวณดาใช่ไหม นะคะ ต้องรีบนะคะเบรกป้านะคะ บอกว่าเหล่าพรรคพลเหล่าพรรคเหล่าพลพรรคนะคะ ไอ โอ ขวัญฤทัยเนี่ยไม่เป็นอันกินอันนอนแล้วก็ปั่นทวิตเตอร์กันแล้วนะคะ ป้าขาหยุดค่ะนะคะ ไอ โอ เขาจะ กลายร่างแล้วนะคะ อืมนะคะ พระเอกก็ไหนดูดูใกล้ๆหน่อยสิขอดูใกล้ๆหน่อย หน้าฝรั่งไปไหมอ่ะ ฝรั่งไปเลยอ่ะ อืมหน้าเป็นฝรั่งไปเลยอ่ะ แต่หล่อเนาะ อ่ะมากันต่อนะคะ พ่อฮิวโก้เหรอ ตอบสุดพีคนะคะ ลุค skinhead ของนี่เป็นข่าวเก่าแล้วนะ เหรอ ไม่นานมานี้นะคะ ภาพน้องฮาร์เปอร์เหรอ ลูกชายคนโตของฮิวโก้หล่อเนาะ นะคะ จุลจักรนะคะ และคุณคุณแม่ฮาน่าทัศนาวลัยนะคะ เป็นไวรัลฮือฮา กับลุคใหม่หัวเกลียนนะคะ รับซัมเมอร์ โดยคุณแม่ฮาน่าก็เปิดเผยผ่าน ไอ จี ว่าลูกแม่คิดอะไรอยู่ครับ มาให้แม่โกนผมให้นะคะ แต่หล่อนะ หน้าหล่อเชียวตาสวยหน้าหล่อนะคะคิ้วสวย กะโหลกสวยเชียวนะคะล่าสุดนะคุณพ่ออย่างฮิวโก้ก็ได้ถามเรื่องนี้ผ่านสื่อนะคะเจ้าตัวก็ได้ชี้แจงว่าจริงๆฮาน่าก็ไม่ได้ไม่ใช่ว่าจะอะไรนะฮาน่าก็ไม่ใช่ว่าจะอะไรนานๆโพสต์ทีเขาก็โพสต์บ่อยเอาจริงๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้โพสต์อะไรเข้าใจโซเชียลสักเท่าไหร่นะคะถามว่าเขารู้กระแสโซเชียลไหมผมก็ว่า ไม่รู้ก็คงจะดีครับเรื่องของทรงผมใครๆก็ก็ตัดกันนะคะ อืมเหรอคะแต่ถามว่าเขามีแววมาทางนักร้องไหมผมบอกว่าไม่มีแววนักร้อง ตอนผมอายุสิบสามก็ไม่ได้มีแววว่าจะเป็นนักร้อง เขาเองก็เพิ่งจะสิบสามแล้วก็ดูว่าเขาก็ไม่ค่อยจะอะไรสักเท่าไหร่กับวงการบันเทิงตอนนี้ก็น่าจะต้องเรียนไปก่อนนะคะคือความคิดเห็นของผมนะแต่ผมไม่ได้คิดถึงว่าเขาต้องทำอาชีพอะไรเพราะเขายังไม่ได้เข้ามหาวิทยาลัยตอนผมสิบสามผมก็ยังไม่รู้เรื่องเลยนะคะว่าจะต้องไปเป็นนักร้องไปเป็นนักแสดงหรือจะไปเป็นอะไรก็ขึ้นอยู่กับอนาคตโชคชะตาสุขภาพมันกำหนดได้ยากนะคะอืมลูกหล่อเนาะ ตาสวยเชียวตาหวานเชียวคุณผู้ชมขานะคะเออเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณกระชายขาวตาบีจีนะคะเพิ่มภูมิคุ้มกันฆ่าเชื้อไวรัสนะคะมีวิตามินซีสูงทางเหนือซื้อกันเยอะๆนะแล้วก็แก้บรรเทาการหวัดบรรเทาการเจ็บคอเพราะใส่สารสกัดจากมะขามป้อมด้วยดูดซึมได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ทิ้งสารตกค้างหนึ่งกระปุกสองร้อยเก้าสิบ ห้ากระปุก หนึ่งพัน บาทถ้วน ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก นั่นเองพักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ